ครับครับ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง เดรสป้ายบูซ่า เมื่อรีวิววันที่ห้าเป็นตัวไหน คุยหน่อยเว้ย วันที่ห้า
ฮัลโหลค่ะ
ป้ายสีส้มไหม
ฮัลโหลจ้า จ้าพี่จ้า อ่าป้ายบูซ่ามีจ้ะ ลูกใหม่จ้ะมีจ้ะ โปรนั้นหมดแล้วจ้ะเฉพาะลูกที่ตัดในไลฟ์ค่ะ จ้ะ ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกจะเหลือสามพันห้าค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้รวมจ้ะ ใช่ค่าส่งประมาณประมาณร้อยห้าสิบพี่ ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ จ้ะ ไซส์ปกติค่ะ ไม่ใช่ค่ะมันจะแยกกระสอบพี่ถ้าเป็น oversize ก็จะแยกเป็นกระสอบ oversize ใช่ค่ะไซส์ปกติค่ะ ใช่ค่ะค่าส่งพี่จ่ายกับขนส่งปลายทางค่ะ โอนค่าสินค้าค่ะ ค่าส่งประมาณนะหนูประมาณขนส่งอ่ะเขาจะมีบิลให้พี่พี่จ่ายค่าส่งตามบิลขนส่งเลย ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาจะมีบิลให้พี่ จ่ายตามนั้นเลย ใช่ค่ะหนูไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางจ้ะ เจ็ดพัน ใช่ค่ะคูณสอง เขาคิดเป็นต่อกระสอบค่ะ
ดูและสร้างวิดีโอสั้นในแอป YouTube ขอแนะนำ
จ้ะ
YouTube อันดับโลก YouTube Shorts
ค่ะค่ะนอกจากพี่จะเหมาทั้งคันรถ ก็ซื้อเยอะๆเวลาลูกค้าคนอื่นก็ซื้อเยอะๆทีละห้าสิบกระสอบร้อยกระสอบเขาจะเหมาเป็นคันรถมันก็จะถูกอย่างเงี้ยค่ะ อืม จ้ะ จ้ะ เดทเกาหลีค่ะญี่ปุ่นเดทญี่ปุ่นเดทเกาหลี ก็มีงานตัวนี้เลย ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ สั่งทางไลน์ใช่ค่ะทางไลน์หรือทางเพจ ไลน์ก็ได้ค่ะไลน์ที่อยู่หน้าเพจอะ ใช่จ้ะ ใช่ค่ะช่องทางใดช่องทางหนึ่ง ถ้าพี่โอนโอนตอนนี้เลยนะหนูส่งวันนี้เลยพรุ่งนี้พี่ได้รับ จ้ะ ร้านหยุดวันอาทิตย์ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ราคาลดแล้วจ้ะ ได้ค่ะพี่ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีนะคะอีกสักรอบ <laughs> ตัดให้หมดวันนี้โชว์ให้หมดนะคะกี่โมงแล้วเนี่ย โอเคเอาอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ทัน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ พี่ออยไปไหนละออยกินข้าวเหรอ โอเคอ่ะไม่เป็นไรสวัสดีนะคะปุ๊ Pusitarr ค่ะ นะคะรอบนี้ขายเอาชายบ้างเนาะขายเอาชายเรารีวิวกันไปแบบ ล่าสุดก็หลายปีแล้วเหมือนกัน <laughs> หลายปีมากแล้วนะคะขายาวชายตัวนี้จะเป็นงานเกาหลีนะคะงานเกาหลีแบ่งแบ่งมัดให้สำหรับลูกค้าที่แบบว่างบน้อยไม่อยากได้เยอะๆไม่อยากได้ยกกระสอบ อยากจะเติมของอะไรก็แล้วแต่นะคะหนึ่งมัดมียี่สิบตัวเหมือนเดิมหนึ่งมัดมียี่สิบตัวเหมือนเดิมนะคะราคาถูกรอบนี้ผู้จัดโปรโมชั่นให้เท่าไหร่เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ โอเคอ่ะเฮ้ยนี่กูจัดเก้าร้อย โอเคไม่เป็นไรเอาตามนั้นนะคะจัดโปรโมชั่นให้ปกติมัดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทหนึ่งมัดมียี่สิบตัวถ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็คือตัวละห้าสิบห้า จัดโปรโมชั่นให้เหลือมัดละเก้าร้อยเหลือมัดละเก้าร้อย หนึ่งมัดมียี่สิบตัวก็ตัวละสี่สิบห้านะคะราคาถูก พี่ขายได้ราคาแน่นอนค่ะเยอะงานสวยๆนะคะงานสวยๆงานหัวหัวเราไม่แยกออกนะคะเอาไปขายเอาไปทำราคากันเลยตัวละสี่สิบห้าบาทที่สำคัญคือปูบอกเลยว่าขายาวของผู้ชายตัวนี้ลูกค้าหลายคนซื้อไปขายเป็นงานของผู้หญิงทำไมถึงซื้อไปขายเป็นงานของผู้หญิง ทำไมอ่ะนะคะสงสัยใช่ไหมคือขายาวผู้หญิงงานเกาหลีอะพี่ขายาวผู้หญิงงานเกาหลีอะ งานของผู้หญิงอะ อ่าไซส์มันจะแบบแบบอ่าไม่เกินสามสองไงไซส์มันจะไม่เกินสามสองคือมันจะแบบ ทรงของผู้หญิงใช่ไหมมันจะประมาณนี้ลูกค้าที่ขายแบบพวกไซส์สามสี่สามหกอะไรเงี้ยเขาก็จะเอางานของผู้ชายไปขายผู้หญิงซึ่งมันเป็นขาเดฟเหมือนกันพี่ขาเดฟผ้ายืดเหมือนกันเลยนะคะลูกค้าปูเยอะมากที่ขายแบบนี้นะคะเพราะว่า เกาหลีของผู้หญิงอ่ะพวกไซส์สามสี่สามหกมันจะไม่มีเวลาที่ลูกค้าเขาขายไซส์สามสี่สามหกเขาจะเอางานของผู้ชายไปขายซึ่งเดี๋ยวปูจะยกให้พี่และพี่จะตกใจเลยว่ามันแยกไม่ออกมันแยกไม่ออกจริงๆแต่เวลาที่เราแยกงานนะคะปูอยากจะให้พี่สังเกตดูกระเป๋าด้านหลัง ของผู้ชายจะเป็นกระเป๋าใหญ่ของผู้หญิงจะเป็นกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าผู้หญิงจะเล็กมากพี่ของผู้ชายจะเป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะคะอ่ะงานเกาหลีราคาถูกนะคะใครรับมัดนี้ที่ปูเปิด test ให้พี่ดูก็แจ้งได้เลยนะคะไม่รวมส่งนะคะไม่รวมส่ง ไม่รวมค่าส่งนะคะทางร้านไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะพี่ขาโอนค่าสินค้านะคะโอนค่าสินค้าส่วนค่าส่งพี่จ่ายกับขนส่งตอนที่ขนส่งไปส่งของให้พี่ที่หน้าบ้านได้เลยค่าส่งพี่จ่ายกับขนส่งตามจริงได้เลยพี่ไม่ต้องกลัวร้านจะบวกค่าส่งพี่เพิ่มไม่ต้องกลัวจ่ายตามนั้นเลยค่ะนะคะขนส่งยื่นบิลให้พี่พี่จ่ายตามนั้นเลยนะคะส่วนค่าสินค้าพี่โอนนะคะเราไม่มีเก็บค่าสินค้าปลายทางนะคะไม่มีถ้า ใครบอกพี่ว่าร้าน Pusitarr มีเก็บค่าสินค้าปลายทางนั่นไม่ใช่ร้านเรานะคะนั่นไม่ใช่ Pusitarr นะคะนะคะ Pusitarr จริงๆ Pusitarr ของแท้ไม่มีเก็บค่าสินค้าปลายทางนะพี่นะจำไว้จำไว้เลยนะคะร้าน Pusitarr จริงๆไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็แล้วแต่ปุ๊มีประมาณ ห้าหก เพจนะคะทุกเพจของปุ๊จะแจ้งลูกค้าชัดเจนเลยว่าไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะปุ๊ย้ำทุกครั้งย้ำทุกครั้งที่ไลฟ์สดย้ำทุกครั้งที่ถ่ายคลิปนะคะย้ำตลอดเลยนะคะ เพจไหนก็แล้วแต่ที่เป็นชื่อเหมือนเราชื่อคล้ายเรานะคะ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เพจทุกเพจที่เป็น Pusitarr นะคะจะมีหน้าปุ๊ จะมีรูปภาพภายในร้านนะคะ จะมีเบอร์โทรของปุ๊มี Line ไอ ดี แอท Pusitarr นะคะ ชัดเจนมีไลฟ์สดที่อัปเดตให้ลูกค้าเห็นอยู่ตลอดว่านี่คือปุ๊ Pusitarr นะคะเพจไหนที่มีชื่อคล้ายเราชื่อเหมือนเราไม่ใช่เรานะคะแค่คล้ายแค่เหมือนแต่ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นปุ๊จริงๆคือต้องมีหน้าตาของปุ๊แบบนี้โอเคไหมนะคะ อ่ะและที่สำคัญคือเพจไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาบอกว่าเป็น Pusitarr แต่บอกมีเก็บเงินปลายทางนั่นคือไม่ใช่นะคะเราไม่มีเก็บค่าสินค้าปลายทางนะพี่นะไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะโอนค่าสินค้านะคะส่วนค่าส่งพี่จ่ายกับขนส่งตอนที่พี่ได้รับของเลยนะหนูย้ำตลอดเลยเนี่ยย้ำแบบไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วนะคะส่วนลูกค้านะคะที่ไม่มั่นใจ ไม่มีเก็บปลายทางเหรอฉันไม่เอาฉันกลัวไม่ได้ของโอเคไม่เป็นไรพี่ผ่านเลยนะเพราะว่าหนูอ่ะมีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนขนาดเนี้ยนะคะชัดเจนขนาดเนี้ยมีหน้าร้านมีตัวตนเนี่ยนะคะพี่ไม่ต้องกลัวว่าหนูจะโกงพี่หนูส่งของทุกรอบหนูส่งของทุกวันหนูส่งของเยอะมากหนูไม่โกงพี่แน่นอนหนูกลัวอย่างเดียวพี่รู้ไหมหนูกลัวพี่สั่งของแล้วพี่ไม่โอนโอเคไหมจบนะเข้าใจมา เปิดกันค่ะ มาเปิดให้ดูค่ะ เปล่าเปล่า พี่กลัวเก้าอี้มันจะล้มอ่ะใครรับมัดนี้ที่หนูตัดนะคะพี่แจ้งเลยใครรับมัดนี้ที่หนูตัดพี่แจ้งเลยนะคะ ใครรับมัดนี้ที่หนูตัดพี่แจ้งได้เลยมา อันนั้นเหรอเอออันนั้นก็ได้อันนี้ไม่ค่อยคมอ่ะ อืมขายาวชายงานเกาหลีสวยๆค่ะ สวยไหมสวยมาก เหลือตัวละสี่สิบห้าบาท สวยที่สุด เหลือตัวละสี่สิบห้าบาท ไซส์นะคะจะเริ่มที่ประมาณสามสิบจนถึงสามสิบหกนะคะจะคละกันประมาณนี้นะคะคละสีคละไซส์คละแบบคละทรงคละสไตล์นะคะลูกค้าไม่สามารถระบุไซส์ได้นะคะยกมัดราคาถูกลูกค้าระบุไซส์ไม่ได้นะระบุสีไม่ได้นะระบุทรงไม่ได้นะคะเพราะเราคละกันให้นะคะเพราะเป็นงานที่เราขายราคาถูกนะคะหนูบอกเลยกระสอบเกาหลี กระสอบละประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ในกระสอบตัวละ เจ็ดสิบกว่าบาท แล้วนี่หนูมาจัดโปรโมชั่นแบ่งมัดให้ตัวละสี่สิบห้าบาทถูกขนาดไหนแล้วพี่ ยอมขายขาดทุนแล้วถูกมากๆแล้วนะคะ ไม่สามารถระบุไซส์ได้นะคะคละกันพี่ระบุไม่ได้นะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะคะคละไซส์คละสีคละแบบคละทรงระบุไม่ได้นะคะเข้าใจตรงกันนะคะโอเคนะคะขายาวผู้ชายค่ะงานสวยๆค่ะยืดๆนะคะผ้ายืดสไตล์เกาหลี นะคะขาดไม่ขาดปนกันในมัดระบุไม่ได้นะคะขาดไม่ขาดปนกันในมัดนะคะระบุไม่ได้นะคะงานสวยมาก จัดโปรโมชั่นเหลือมัดละเก้าร้อยบาทหนึ่งมัดมียี่สิบตัว หนึ่งมัดมียี่สิบตัวจัดโปรโมชั่นเหลือมัดละเก้าร้อยบาทตกเฉลี่ยตัวสี่สิบห้าบาทพี่หาจากไหนงานแบบนี้พี่หาจากไหนงานแบบนี้ เนี่ยแล้วที่หนูบอกว่าทำไมถึงขายผู้หญิงได้พี่ดูทรงสิผู้หญิงใส่ได้ ผู้หญิงใส่ได้เห็นไหมขาเต๋อๆผู้หญิงใส่ได้นี่ไงนะคะผู้หญิงใส่ได้ เอวสามสี่สามหกเนี่ยลูกค้าปูนะคะซื้องานของผู้ชายเอาไปขายผู้หญิง แล้วคือขายต่ำเท่าไหร่รู้ไหมพี่ต่ำสุดตัวเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้กำไรเท่าไหร่ กำไรแบบ กี่เปอร์เซ็นต์เกินร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดดูดิแล้วค่าส่งต่างหาก เนี่ยนะคะสไตล์แฟชั่นเกาหลี งานเกาหลีสวยๆขาเดฟๆสไตล์ขัดเข่าด้วยนะนี่นะคะ คือบอกเลยว่าพี่ขายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง สังเกตง่ายๆของผู้ชายกระเป๋าจะใหญ่ค่ะ กระเป๋าจะใหญ่ ของผู้หญิงกระเป๋าจะเล็ก ของผู้หญิงกระเป๋าจะเล็กของผู้ชายกระเป๋าจะใหญ่ และพี่ดูแบรนด์ พี่ดูแบรนด์เป็นแบรนด์ดังของทางเกาหลีนะคะ เป็นแบรนด์ดังของทางเกาหลีนะคะ อืม นะคะงานเกาหลีค่ะสไตล์แฟชั่นเกาหลีพี่ไม่ต้องกลัว ล้ำกว่าเราเยอะ ขาดไม่ขาดปนกันขาเดฟๆเลยเห็นไหมคะ ขาเดฟเลยนะคะอ่ะปูให้พี่ดูว่ามันเดฟแค่ไหนนี่นิ้วชี้ปูนะ นิ้วชี้ปูนะนิ้วก็ไม่ได้สั้นนะยาวนะเนี่ยอืม พี่ดูความเดฟนะคะเดฟมากนะคะพี่ดูดิอีกนิดเดียว นะคะตัวนี้เนี่ยขาแบบอืมกี่นิ้วเนี่ย ห้าห้าหรือหก เล็กมากนะคะเดฟมากนะคะ สไตล์แฟชั่นเกาหลี นะคะสไตล์ขาดขาดงานเดิมๆ โปรโมชั่นราคานี้จัดให้ไม่บ่อยนะเอาเป็นว่าช่วงนี้ที่ไลฟ์ก็จัดราคานี้ไปแล้วกัน นะคะ รีวิวล่าสุด น่าจะประมาณสามปีที่แล้วนะคะ ขายมาก็ไม่รู้กี่หมื่นมัดแล้วเหมือนกัน มีเวลาก็วันนี้มาตัดรีวิวให้เลย นะคะมาตัดรีวิวให้มาดูกันราคาถูกๆ American Eagle โอ้ยตัวละสี่สิบห้าบาท ถูกมาก ยืดนะคะยืดเอวก็ประมาณสักสาม สามสองนะ สามสองนะคะสามสิบ สามสิบเอวสามสิบห้าสามสิบ เช็คซิปเช็คเป้าเช็ครายละเอียดให้ค่ะซิปเป้าเช็คให้ป้ายยิงให้ พี่จะเอาไปเขียนไซส์เขียนเบอร์เขียนหวยเขียนคนรักเขียนจดหมายเขียนอะไรเขียนไปเลยได้หมด นะคะ ทำให้เช็ครายละเอียดให้ตูดก็เช็คให้นะคะตูดก็เช็คให้ตูดกางเกงเช็คให้ นะเช็คให้ทุกอย่าง เช็คให้ทุกสรรพสิ่งพี่เอาไปก็พร้อมขายค่ะเพราะว่ากางเกงมันรีดเรียบร้อยแล้วมันไม่ยับแล้วนะคะพร้อมขาย อาจจะมียับบ้างนิดๆหน่อยๆเวลาที่เราทำมัดเนาะเวลาที่เราทำมัดมันเป็นรอยมัดเชือกก็เป็นปกติเอากางเกงไปวางมันก็คลายตัวหมดแล้ว เนี่ยเอวสามสี่แล้วพี่ดูขาดิเดฟแค่ไหนผู้หญิงก็ใส่ได้จ้ะผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ สวยมากเรียบมากนะคะ Korea exclusive นะ exclusive Korea นะเออ งามไหมล่ะดูสีนะคะดูสีดูปลายขาค่ะ เป็นสไตล์แบบปลายขาขาดสกิดสกิดด้วยนะอ่ะสกิดสกิดด้วยนะดูนะคะ ปลายขาแบบสกิดสกิดนะคะใครอยากได้มัดนี้ก็แจ้งได้เลยค่ะ ไม่รวมส่งนะคะ ใครอยากได้มัดใหม่ก็รีบจ้ะแบรนด์ดังของเกาหลีออกอีกแล้วจ้ะ ไป search เอานะขี้เกียจบอกแล้วไป search เอาเลยแบรนด์ดังนะคะ ราคาหลายตังค์จ้ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะส่งจริงค่ะส่งทุกวันส่งจริงๆมีหน้าร้านที่ถ่ายอยู่นี่ก็คือถ่ายอยู่ที่ร้านนะคะไม่ได้ถ่ายโกดังคนอื่นนะคะถ่ายโกดังหนูนี่แหละค่ะ นะคะ คำถามเยอะมากตอนนี้ ปวดหัว ถ่ายที่ร้านหนูค่ะคุณพี่ค่ะนะ ถ่ายหน้าร้านหนูนี่แหละ อืม งานสวยๆจ้ะตัวนี้เอวประมาณยี่สิบแปด สามสิบ ผู้หญิงจะใส่ก็ได้จ้ะ สวยมากนะคะงานเกาหลีสวยมากๆเนี่ยแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิแบรนด์ดังๆของเกาหลีทั้งนั้นเลย ยืดๆนะคะผ้ายืดทุกตัวนะคะผ้ายืดทุกตัวยืดมากยืดน้อยแล้วแต่กางเกงค่ะ ยืดมากยืดน้อยแล้วแต่นะคะ สไตล์ขัดเข่าพี่จ๋าขาดสกิดอุ้ยผู้ชายใส่แล้วแบบ มันน่ากินนะอ๋อดูดิ สวยมากคุณเพ นะคะ ราคาถูกตัวละสี่สิบห้า นะดูแบรนด์นะคะ งานป้ายนะจ๊ะงานป้ายนะจ๊ะป้ายเกาหลีจ้ะแบรนด์เกาหลีจ้ะบางแบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักไม่รู้จักก็แล้วแต่เนาะ คนไหนที่เขาเล่นงานเกาหลีเขาก็จะรู้จักนะคะว่าแบรนด์นี้โอ้ยมันเป็นแบรนด์ดังมันเป็น the best มันเป็นสุดยอดของเกาหลีอะไรเงี้ยนะคะบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยฉันรู้จักแต่รีวายรีแรงเลอร์ หนูอยากจะบอกว่าพี่เปิดโลกทัศน์ให้กว้างนิดนึงนะคะแบรนด์ในโลกนี้มีอีกเยอะมากเลยค่ะที่สามารถทำราคาได้แพงกว่ารีวายรีแรงเลอร์นะโอเคจบ อืมวินเทจค่ะ หาวินเทจ original วินเทจสีดำสีดำขาเดฟๆนะคะขาเดฟๆขากระบอกใหญ่ขาม้าอะไรพวกนี้ไม่มีนะคะขากระบอกใหญ่ขาม้าไม่มีนะคะจะมีแต่ขาเดฟกับขากระบอกเล็กเท่านั้นมีแต่เดฟกับกระบอกเล็กเท่านั้นนะคะคุณพี่ สวยๆค่ะดูได้ หนึ่งมัดมียี่สิบตัวหนึ่งมัดมียี่สิบตัวหนึ่งมัดมียี่สิบตัวจัดโปรโมชั่นเหลือเก้าร้อยบาทคุณพี่จัดโปรโมชั่นเหลือเก้าร้อยบาทนะคะ งาม ซิปเป้ากระดุมเช็คให้หมดค่ะยิงป้ายให้นะคะยิงป้ายให้ทุกอย่างพี่จะได้เอาไปเขียนไซส์เขียนอะไรก็แล้วแต่นะคะเออเนี่ยเขียนไซส์วัดไซส์นะคะแล้วพี่ดูงานนะหนูอยากจะให้พี่ดูผ้ามากเลยนะว่าผ้ามัน fade แบบหืม มันเต็มมันแน่นมากนะคะ สไตล์ขาดไม่ขาดในแต่ละมัดเราก็คละๆกันนะคะเราทำคละๆกันนะคะที่สำคัญคือเราเช็คทุกอย่างให้พี่ก่อนที่เราจะทำมัดค่ะเช็คให้พี่ทั้งหมดเลยนะคะ อืม จี ยู ค่ะ จี ยู นะคะ แบรนด์ จี ยู เป็นแบรนด์พรีเมียมนะคะ จี ยู น้องๆ Uniqlo เลยนะคะ สไตล์ไม่ขาดเนาะโอ้ยสวยค่ะ นะคะคละกันนะคะ ในมัดเราคละกันนะคะ ขาดไม่ขาดคละกันไซส์ก็คละคละกันนะคะ ลูกค้าไม่สามารถระบุได้นะจ๊ะ สวยงามทุกตัวจ้ะพี่จ๋าโอ้ยเดนิม พี่ตัว สี่สิบห้า บาทหาไหนได้ เปิดกระสอบยังไม่ได้เลยราคานี้หนูบอกเลย ดูเดี๋ยวพี่ขาดหัวเข่า ขาดหัวเข่าโอ้ยสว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 ยนะ ลูกค้าขาจัดเถอะค่ะ เหลือเก้าร้อยค่ะ ตัวละสี่สิบห้าค่ะ มัดเดียวก็ส่งค่ะสองมัดก็ส่งค่ะสิบมัดก็ส่งค่ะยี่สิบมัดก็ส่งค่ะ พี่อยากได้กี่มัดพี่บอกหนูเลย นะคะ อยากได้กี่มัดบอกหนูเลย เนี่ยโจ๊กเกอร์ลอนดอนนะคะ Made in Korea นะคะ ดูได้นะคะ ว่าเป็นกระสอบเกาหลีจริงๆ งานเกาหลีจริงๆนะคะ เอวตัวนี้ก็ประมาณสามสิบนะคะยี่สิบแปด สามสิบนะคะ แฟชั่นค่ะ สไตล์แฟชั่นนะคะ งานแฟชั่น แฟชั่นเกาหลี ขาดไม่ขาดก็ปนกันนะคะ หนูอยากจะให้พี่ดูงานในมัดที่หนูทำนะคะ หนูไม่มีการเตรียมแต่อย่างใดนะคะ หนูบอกเลย หนูอยากจะหยิบมัดไหนหนูก็หยิบ เพราะหนูมั่นใจว่างานมันสวยอยู่แล้วทุกมัดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมัดนี้หรือมัดไหนมันก็สวยเหมือนกันทุกมัดนะคะ นี่นะคะ มือฉมังในการทำมัดค่ะ เช็คงาน เช็คซิป เช็คเป้า เช็คทุกอย่าง สุดยอด ทำเก่งมาก นะคะ นี่ น้องๆก็นั่งเช็คนั่งทำกันตลอดค่ะ เพราะเวลาลูกค้ามาซื้อทีนึงนะ สามสิบมัดห้าสิบมัดอะไรอย่างนี้นะคะ สุดๆค่ะ งานสวยๆ ใครอยากได้มัดนี้ก็แจ้งมาจ้ะนะ ดูเลยนะคะ ดูงานดูงานได้เลย นะคะ สวยงามเป็นไง แจ้มค่ะ สีดำแบบไม่ขาดใส่ทำงานก็ได้นะคะ ใส่ทำงานก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ โอ้โห ตัวนี้เอวเอวประมาณสามสิบสี่นะคะ Made in Korea ไซส์ไซส์ L ก็น่าจะประมาณสักสามสิบสี่นะ Made in Korea นะคะ เอวประมาณสักสามสิบสี่นะคะ ดูนะคะ สวยขนาดไหนคะคุณพี่ ผ้ายืดทุกตัวค่ะพี่ขาผ้ายืดทุกตัวค่ะ เอวเริ่มต้นก็ประมาณสักสามสิบค่ะพี่ขาเอวเริ่มต้นก็ประมาณสามสิบนะคะใหญ่สุดก็ประมาณสามสี่ สามหกค่ะประมาณนี้ถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานปกติทั่วไปไม่มี oversize ไม่มีไซส์โดดนะคะตัวนี้ไซส์เกาหลีค่ะไซส์เกาหลีสไตล์เกาหลีงานเกาหลีค่ะคุณพี่ขานะคะพี่ดูหนุ่มเกาหลีค่ะหุ่นประมาณไหนไซส์กางเกงก็จะประมาณนั้นนะคะไซส์กางเกงที่มาบ้านเราก็จะประมาณนั้นนะคะแฟชั่นเกาหลีมันเป็นประมาณไหนงานที่มาบ้านเราก็เป็นประมาณนั้นค่ะพี่นะคะเพราะตัวนี้มันมาจากเกาหลีค่ะ นะคะตัวนี้ก็น่าจะสักสามสี่ค่ะผู้หญิงก็ใส่ก็ได้นะคะดูได้เลยเห็นไหมขาเดฟๆสไตล์ขาสวยๆแฟชั่นสนิมเขียวอีกต่างหากโอ้ย Uniqlo ตัวเนี้ยเออว่าแล้วจริง Uniqlo ค่ะ อ่าป้ายหนังนะจ๊ะงานรุ่นเก่านะจ๊ะงานรุ่นเก่านะคะ Uniqlo ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราทำทำปนไปพี่เจอในมัดอะไรอย่างนี้นะคะก็เอาไปแยกค่ะพี่เพราะว่า Uniqlo ต่ำๆก็ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทแล้ว นะ Uniqlo ดูค่ะสไตล์ไม่ขาดค่ะคุณพี่ขาสไตล์ไม่ขาดนะคะเป็นป้ายหนังรุ่นเก่านะคะงานป้ายตัวนี้เนี่ยในช็อปบ้านเราไม่มีนะคะบ้านเราจะเป็นรุ่นใหม่จะไม่มีป้ายด้านหลังนะคะ ดูได้เลยใครรับมัดนี้แจ้งเลย ใครรับแจ้งเลย อ่ะหอยแก็บค่ะคุณพี่ค่ะ แก็บค่ะ แก็บค่ะแก็บนะคะ เอประมาณยี่สิบแปดจ้ะนี่คือสีเดิมๆนะคะสีเดิมๆสไตล์เดิมๆนะคะสไตล์เดิมๆงานเดิมๆทั้งหมดนะคะงานเดิมๆทั้งหมด มาแบบนี้เลยราคาถูกขายง่ายขายไวค่ะคุณพี่อ่ะ สั่งสินค้าสอบถามนะคะทางไลน์หรือทางเพจ Facebook รายละเอียดเพิ่มเติมใส่เอาไว้ให้ด้านล่างใต้โพสต์นะคะไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะ รายละเอียดแคปหน้าจอแล้วแจ้งเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะเดี๋ยวไลฟ์นี้หนูขอตัวปิดไปก่อนแล้วนะคะใครรับมัดนี้แจ้งเลยค่ะ แคปทักเข้ามาได้เลยนะคะแคปทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะใครอยากมาหน้าร้านเปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้านค่ะ Pusitarr นะคะสวัสดีปุ๊และร้าน Pusitarr ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ โอเคได้เลยค่ะพี่ขาแคปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะพี่กุ้งแห้งแคปแล้วทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามทาง Line หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่กุ้งแห้งแคปแล้วทักแชทมานะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวหนูขอตัวปิดไลฟ์ก่อนนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ